สวัสดีครับเพื่อนๆมาพบกับช่องcha ดำเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆไปเที่ยวถนนรังสิตปทุมธานีนะครับ ไปกันเลยครับ ตอนนี้เราก็ใกล้จะถึงถนนรังสิตปทุมธานีแล้วครับ มันต้องผ่านตลาดรังสิตนะเนี่ย เราจะไปตรงแล้วเห็นไหมมันจะมีป้ายบอกว่าถ้าตรงไปก็ไปนะไป ปทุมธานีรังสิตนครนายก แต่ถ้าเข้าตรงทางด่วนนะก็ไปสระบุรีอยุธยา เดี๋ยวเราพอเราข้ามสะพานข้ามคลองรังสิตใช่ไหมครับ เราก็เลี้ยวซ้าย พอเลี้ยวซ้ายนี่ก็เป็นตลาดรังสิตก็เป็นจุดเริ่มต้นของถนนรังสิต ถนน อะไรลืม <laughs> ถนนรังสิตปทุมธานี นึกไปถึงเพราะว่าฝั่งนู้นเป็นรังสิตนครนายกฮะลืม รังสิตฝั่งถ้าฝั่งซ้ายเป็นรังสิตปทุมธานีครับ ถ้าฝั่งขวานี่เป็นรังสิตนครนายกนี่ครับเดี๋ยวเราจะเลี้ยวเห็นไหมฮะ ถ้าเราไม่เลี้ยวเนี่ยตรงไปก็ไปอยุธยาสระบุรีได้ครับ ตรงไปแต่เราเลี้ยว นี่ฮะเลี้ยว เป็นถนนรังสิตปทุมธานีนะครับแม้ จะติดแต่รังสิตนครนายก เนี่ยครับ เราก็จะเลี้ยวซ้ายนะครับเนี่ยครับ ทางนี้ก็ มันจะมีทางด่วนนะครับ ทางด่วน ซ้ายมือนี่ครับ ตลาดรังสิต ถนนรังสิตปทุมธานีนี่ก็จะมีสถานีรถไฟฟ้ารังสิตนะครับ รถไฟฟ้าสายสีแดงนะครับ สถานีสุดท้ายตอนนี้จะอยู่ตรงนี้ครับ อยู่ข้างหน้าเรานี่เอง แต่ถ้าจะไปสถานีรถไฟฟ้าสายสีแดงอ่ะ เราต้องไปกลับรถใต้สะพานนะครับกลับรถใต้สะพานแล้วก็วิ่งตรงไปมันจะมีที่จอดรถของรถไฟฟ้าสายสีแดง เนี่ยครับ ก็ถ้าตรงไปก็ไปทางด่วนอุดรรัตยาได้นะครับ ซ้ายมือก็เป็นตลาดรังสิตนะครับ เลยมาแล้วตลาดรังสิตมีตลาดรังสิตตลาดสุชาติตลาดในตลาดนอกอะไรเงี้ยครับ มีป้ายรถเมล์อยู่ตรงนี้ด้วย เนี่ยครับ แถวนี้เรียกรวมคือรังสิตนะฮะแต่ถนนเนี่ยคือรังสิตปทุมธานี เดี๋ยวข้างหน้าเนี่ยเพื่อนๆจะเห็นนะ เห็นไหมฮะ เนี่ยจะมีทางรถไฟฟ้าสายสีแดงครับเนี่ยครับ จะเห็นเลยเดี๋ยวพอขึ้นสะพานเนี่ยเพื่อนก็จะเห็นเลยเห็นไหมฮะข้างหน้าเนี่ย มันจะเหมือนคล้ายๆทางด่วนใช่ไหมแต่ไม่ใช่ครับเป็นทางรถไฟยกระดับ เป็นของรถไฟฟ้าสายสีแดงครับ อนาคตเนี่ยเขาจะต่อไปถึงโรงพยาบาลไปถึงมหาลัยธรรมศาสตร์เลยนะ รถไฟฟ้าสายสีแดงเนี่ยครับ เนี่ยฮะ สถานี ถ้ามารถไฟฟ้าสายสีแดงต้องมาตรงใต้สะพานนะต้องไปที่กลับรถแล้วก็เลี้ยวขวา เนี่ยครับเห็นไหมฮะ เนี่ยเราก็ขับตรงไปเลย ถ้าซ้ายมือนี่เห็นไหมซ้ายมือไปปทุมไปปากเกร็ดก็ได้ไปปทุมธานีก็ได้ครับไปติวานนท์ก็ได้ ซ้ายมือนี่เขาเรียกถนนซ่อมสร้างนะครับถนนซ่อมสร้าง เนี่ยซ้ายมือนี่ฮะถ้าเราไม่ขึ้นสะพานนะ เลี้ยวซ้ายมือไปก็เป็นถนนซ่อมสร้าง ไป345ไปปทุมใหญ่ก็ได้ครับเส้นนี้ไปติวานนท์ก็ได้ไปปากเกร็ดก็ได้ครับ ถ้าวิ่งเส้นผมเคยไปบ่อยอ่ะบ้านพี่ชายผมอยู่บางใหญ่อ่ะเส้นนี้แหละครับไปบางใหญ่คือวิ่งตรงไปเลยนะตรงไปเลยตรงไปเรื่อยๆเลยอ่ะจากซ่อมสร้างเนี่ยตรงไปเรื่อยๆจะมีสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยา เราก็ขับข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาไปก็จะไปเจอถนน345ที่ไปสุพรรณนะครับเราก็ขับตรงไปเรื่อยๆเลยถ้าไปสุพรรณเราก็ยิงตรงไปเลยครับ ไปสุพรรณไปชัยนาทอะไรเงี้ย แต่ถ้าเราไปบางใหญ่เราก็เลี้ยวซ้าย ตรงถนนกาญจนาภิเษกครับเนี่ยถนนซ่อมสร้างนะแต่ถ้าเราที่เราวิ่งมาเนี่ยก็เป็นถนนรังสิตปทุมธานีนะครับ เดี๋ยวก็จะไปเจอสามแยกเซนต์คาร์ลอสโรงพยาบาลมันจะมีโรงพยาบาลเซนต์คาร์ลอสอยู่ ซ้ายมือก็จะเป็นตลาดพูนทรัพย์นะขายพวกอะไหล่รถยนต์เนี่ยครับ ถนนรังสิตปทุมธานี มันก็จะมี สำนักงานประกันสังคมก็อยู่แถวนี้นะครับ สำนักงานประกันสังคมสำนักงานจัดหางาน เดี๋ยวขับไปหน่อยหนึ่งก็จะเจอทางด่วนนะทางด่วนที่ถ้าเลี้ยวขวานี่ก็จะไปอยุธยาถ้าเลี้ยวซ้ายนี่ก็เข้ากทมไปเมืองทองเข้าไปในกทม เป็นทางด่วนสายอุดรรัตยา เนี่ยครับก็ ถนนมันก็จะดีหน่อยครับถนนดีนะฮะเนี่ย เขาทำถนนดีก็จะมีพวก ปั๊มปตท.อะไรอย่างนี้ครับถ้าเพื่อนๆขับมาอย่างนี้ก็มาใช้บริการได้นะปั๊มปตท.เข้าห้องน้ำซื้อของกินอะไรเงี้ย ตรงนี้ก็ มีไฟแดงแค่ 2-3 ไฟแดงเองครับ เดี๋ยวตะกี้ที่เราขับมาก็จะเจอไฟแดงนี่ไฟแดงแรกนะเนี่ยครับ ไฟแดงแรกแล้วก็ต่อไปก็จะมีไฟแดงที่2ก็คือตรงใกล้ๆทางด่วน ตรงเขาเรียกตรง แยกวัดเสด็จนะครับ ตรงมีประกันสังคมอะไรเงี้ย เนี่ย ทางซ้ายมือเป็นปั๊มปตท.นะ ตรงนี้ก็มีที่เที่ยวเยอะนะครับมีที่เที่ยวเยอะ ทางไปตรงนี้เขาเรียกทางไปปทุมใหญ่ปทุมธานี วันนี้ก็จะมีไฟแดง มีไฟแดง อันนี้คือไฟแดงแรก แล้วก็ไฟแดงที่2น่าจะเป็นไฟแดงตรงแยกวัดเสด็จ แล้วก็ไฟแดงที่3คือ ไฟแดงตรง แยกพูนทรัพย์ก็คือ3แยกที่เป็น มันจะเป็น3แยกครับ คือตรงไปไม่ได้ ตรงไปนี่คือเป็นโรงพยาบาลเซนต์คาร์ลอส เราต้องเลี้ยวขวา เลี้ยวขวาก็คือไปปทุมธานีไปถนนเส้น347ถ้าเลี้ยวซ้ายก็คือ เป็นถนนติวานนท์นะครับ ไปนนทบุรีไปปากเกร็ด ถ้ารถไม่ติดเนี่ยแป๊บเดียวครับ ถนนเส้นนี้ถ้าไม่มีรถติดนะแป๊บเดียวครับ ขับประมาณ10นาทีก็สุดสายนะครับ10นาที มันจะมีไฟแดงแล้วก็วันนี้จะรถจะเยอะนิดนึงเพราะว่ามันเป็นวันเสาร์ แต่เส้นนี้ผมก็ไม่ค่อยได้มาเท่าไหร่นะเส้นรังสิตปทุมธานีนี่ครับ เนี่ยก็จะมีแฟลตปลาทองโครงการรังสิตซิตี้อะไรเงี้ยครับ ส่วนมากผมจะถนัดแต่เส้นรังสิตนครนายก เพราะว่าไปบ่อยครับไปแทบทุกวันแต่ว่าเส้นรังสิตปทุมธานีที่มาปทุมใหญ่เนี่ยผมไม่ค่อยได้มาครับ นอกจากมาประกันสังคมผมจะมาประกันสังคมเพราะว่า ประกันสังคมมันถ้าใกล้ที่สุดก็ตรงนี้นะครับประกันสังคม ประกันสังคมจัดหางานอะไรเงี้ยครับ เนี่ยข้างหน้าเห็นไหมฮะเพื่อนๆเห็นไหมฮะก็จะเป็นทางด่วนนะข้างหน้าทางด่วนอุดรรัตยานะครับมันก็จะมีป้ายเขียนว่าเข้ากรุงเทพไปอยุธยาอะไรเงี้ยครับ ตรงนี้เขาเรียกว่าแยกวัดเสด็จนะมันจะมีไฟแดงอยู่ เนี่ยครับไฟแดงแยกวัดเสด็จมันจะมีพวก สัมปทานมิตรประกันสังคมจัดหางานอะไรเงี้ยครับ สถานีตำรวจก็อยู่ต้องเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเข้าไปครับเนี่ยครับเห็นไหม ไปทางด่วนไปแจ้งวัฒนะบางนาดาวคะนองอะไรเงี้ยครับ ถ้าเลี้ยวขวาก็ไปอยุธยาไปธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตอะไรเงี้ยครับเนี่ยเห็นไหมเห็นป้ายไหม ถ้าตรงไปเราไม่เข้าทางด่วนทางซ้ายเราตรงไปแล้วก็ไปปทุมธานี ครับเนี่ย อันนี้คือทางขึ้นทางด่วนนะแต่เราไม่ได้ขึ้นเนี่ยรถเห็นไหม รถสองคันเนี่ยเขาเลี้ยวขึ้นทางด่วน แต่เรา ไปปทุมธานีเราก็ตรงไปเรื่อยๆเนี่ยขวามือเนี่ยครับขวามือนี่ก็เป็น แยกเข้าซอยวัดเสด็จที่มีประกันสังคม มีจัดหางานอยู่ แต่เราตรงไปตอนนี้เราติดไฟแดง ตรงนี้มันจะเป็นสามแยกไงก็คือเขาเรียกสามแยกคือตรงไปแล้วก็เลี้ยวขวา แต่ถ้าเป็นวันธรรมดารถจะไม่ค่อยมีนะครับ เพราะว่า คนเขาทำงานหมดเนี่ย ช่วงวันธรรมดามันจะติดเฉพาะ เช้าเย็น แต่ถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์เนี่ยคนเขาออกไปเที่ยวกัน ทางนี้ก็จะออกไปอยุธยาได้ไปเส้น347อะไรเงี้ย หรือว่าไปปทุมใหญ่ไปเที่ยวแถวนั้นนะครับ เนี่ย ข้างบนเราก็เป็นทางด่วนเห็นไหมเป็นทางด่วน เนี่ยครับเขาเรียกแยกวัดเสด็จนะตรงนี้ครับ ขวามือนี่ก็เป็นจัดหางานเป็นประกันสังคม เนี่ยเราขับไปเลยเห็นไหมมีป้ายประกันสังคมในขวามือครับเนี่ย ซ้ายมือเห็นไหมซ้ายมือก็เป็นสัมพสามิตนะซ้ายมือสัมพสามิต นี่ครับ สัมพสามิตปทุมแล้วก็ สรรพากรนี่ฮะสรรพากรสัมพสามิตอะไรเงี้ยครับ เดี๋ยวจะมีข้ามคลองประปานี่น่าจะเป็นคลองประปานะเนี่ยครับ อันนี้น่าจะเป็นคลองประปาเนี่ยฮะคลองประปา เดี๋ยวก็จะสุดถนนรังสิตปทุมธานีแล้วครับ รถจะติดนิดนึง น่าจะติดตรงแยก ถ้าไม่ติดตรงกลับรถก็ติดตรงแยกเซนต์คาร์ลอสนี่แหละครับ ผมว่าน่าจะติดตรงกลับรถมากกว่า เพราะว่าแยกนี่ก็อีกไกลเหมือนกันนะแยก เพราะนี่ตรงเพิ่งถึงโรงงานของสแตนเล่เองเนี่ย เป็นโรงงานผลิต น่าจะเป็นผลิตสายไฟมั้งของสแตนเล่ รถติดเลย ไม่รู้ว่ารถจะติดตรงตั้งแต่แยกมาถึงตรงนี้เลยป่ะหรือว่าจะติดเฉพาะที่กลับรถ แต่น่าจะติด ตั้งแต่แยกมานะผมว่า เดี๋ยวข้างหน้านี้ก็เป็นสุดแล้วครับรังสิตปทุมธานี ถึงสามแยกเซ็นทรัลแล้ว แต่เดี๋ยวผมจะพาไปถึงแยก รังสิต เอ้ยไม่ใช่ถึงแยกถนนเลยนะ ถนนปทุมธานีที่ไปสามโคกนะครับ จะติด จะให้เพื่อนๆแนะนำเพื่อนๆไปถึงตรงแยก เนี่ยครับข้างหน้าเนี่ยถ้าเพื่อนๆเห็นก็จะเป็นโรงพยาบาล น่าจะเป็นโรงพยาบาลกรุงสยามเซนต์คาร์ลอสนะ ไม่รู้พูดชื่อโรงพยาบาลถูกปะ ชื่อหลังมันโรงพยาบาลเซนต์คาร์ลอสแต่ว่าชื่อหน้าผมไม่แน่ใจ เนี่ยตรงข้างหน้านี้ก็เป็นแยกพูนทรัพย์นะสามแยกพูนทรัพย์คือต้องเลี้ยวซ้ายกับเลี้ยวขวา ถ้าเลี้ยวซ้ายนี่ก็เป็นถนนติวานนท์จะยาวมาถึงนี่เลยก็ไปปากเกร็ดไปนนทบุรี อ๋อมันติดรถไอ้นั่นเฉยๆ เนี่ยรถเขาทำถนนอยู่ทางซ้าย เราก็ขับไปเรื่อยๆ เนี่ยข้างหน้าเป็นแยกแล้ว เดี๋ยวเราจะเลี้ยวขวานะครับเราจะเลี้ยวขวา เนี่ยครับจะสุดแล้ว เนี่ยเขามีที่กลับรถนั้นแต่เราไม่กลับ เนี่ยนะครับสุดแล้วครับ เท่าที่ผมเข้าใจนะ <laughs> น่าจะเป็นสุดของถนนรังสิตปทุมธานีแล้วครับก็ ข้างหน้านี่ก็จะเป็นถนนติวานนท์เขาเรียกถนนติวานนท์ ขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่เข้ามารับชมนะครับเดี๋ยวก็ผมก็ว่าจะจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ครับเพราะว่าตอนนี้มันก็ถึง แยกโรงพยาบาลเซนต์คาร์ลอสแหละ ขอบคุณเพื่อนๆมากเลยนะครับถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ช่อง cha ดำด้วยนะครับขอบคุณเพื่อนๆครับ